ไหนว่าจะพาฉันไปเที่ยวทะเล ทำไมพาฉันมาที่นี่อ่ะที่นี่มันที่ไหนเนี่ยเอาอะไรมาจิ้มจิ้มตัวฉันนะจักรจีจังเลยอะทำอะไรกับฉันเนี่ย ไหนอะทะเลไม่เห็นมีทะเลเลยโกหกฉันนี่หว่ามาที่ไหนวะเนี่ยไม่รู้เลยฉันบอกแล้วก็ไม่เชื่อ ฉันบอกว่าให้ใส่ถุงยางอนามัยมันก็ไม่ใส่เป็นไงเป็นไงพอมีลูกมาแล้วดูสิ ใครรับผิดชอบเต็มตัวเลยฉันรับผิดชอบคนเดียวไม่ไหวแล้วเนี่ยว้าววิวบนนี้มันสวยจังเลยกว่าจะได้ออกมานอกบ้านนี่ ยากยากว้าววันนี้ลมเย็นจังเลยรับลมโอ้อากาศข้างนอกนี่ไม่เห็นนานสดชื่นจังเลยลมเย็นๆโอ้ว้าว รู้ว่าสดชื่นแบบนี้ออกมาตั้งนานแล้ว แม่บอกให้หนูอาบน้ำหนูก็ไม่ชอบอาบน้ำดูสิ เค็มมากเลยแล้วก็เหม็นด้วยไม่อาบน้ำด่วนเลยสองตัวนี่ไม่ไหวเลยเหม็นมาก น้ำฉันก็อาบแล้วเมื่อ5 วันที่แล้วแล้วทำไมมันยังคันอยู่วะเนี่ย แม่ว่าบางทีลูกเป็นขี้กากแล้วนะลูกไหนมาตีมวยกับกันสิมาตีมวยกันสิ
มาเลยมาเลยมาตีมวยกันที่มาสู้กันที่เราสองคน
ให้เอาปากมาใกล้กันนะเอาปากมาใกล้กันหน่อย ไอ้สองตัวนั่นมันทำอะไรกันวะนะไม่เข้าใจจริงๆเลย เรื่องของผู้ใหญ่เด็กไม่ต้องมายุ่ง อ้าวโดนว่าซะงั้นดูดิทำอะไรกันว่าเล่นเหมือนเด็กอยู่ได้เลย <laughs> นี่มันน้ำสะอาดใช่ไหมนี่น้ำฝนใช่ไหมลองชิมดูสิอยากกินน้ำเย็นๆมากเลยคอแห้งมากไปกินจี้มา ไอ้สองตัวนั้นต่อยกันแล้วไม่พอดูเลยนั่งกินน้ำอยากให้ตกลงไปในน้ำสักทีเลย จะได้อาบน้ำไปเลย แก้วมีก็ไม่ตักเล่นกินแบบนั้นนะโสโครกมากเลยนะไม่ไหวอะไรอยากเตะตูดตกน้ำเลย
เอาไอ้นั่นจะไปไหนวะน่ะกลับมาอย่าไปอย่าไป
ไม่สนฉันจะไปฉันจะไปดูข้างนอก
พี่บอกแล้วให้น้องกินยาคุมยาคุม น้องก็ไม่กินเป็นไงล่ะทีนี้
ก็พี่นั่นแหละทำหนูดูสิเต็มเลย เยอะขนาดนี้จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย
เบื่อมากเลยตัวข้างหลังชอบเดินตามตูด ไปไหนก็เดินตามตูดตลอดเลยเสียวตูดมากเลยหากินเองไม่เป็นเลยยังไงวันนี้ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเลย
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆหนู แม่ทำความสะอาดให้น้องก่อนนะน้องนี่ก็เค็มเค็มอย่างเค็มเลยอ่ะเหม็นเหม็นมาก
อิ่มท้องแล้วไม่รู้จะไปไหนนอนพักผ่อนตรงนี้ดีกว่าพวกนายดูลาดราวให้ฉันหน่อยนายดูข้างหลังให้กันนะระวังนะเสือคาบคอ พักผ่อนนี่มันสบายตัวแต่ไม่สบายใจเลยไปอยู่เหนือลมกินลอยมาทางนี้อ่ะเหม็นมากเลยตัวสองตัวเนี่ย นายสองตัวถ้าว่างเกินก็เอาเวลาไปอาบน้ำบ้างก็ได้นะอยู่เหนือลมไม่ไหวเลยเหม็นมากอ่ะ ว้า นี่เธออาบน้ำสระหัวบ้างไหมเนี่ยเหม็นมากเลย
สระอยู่นะฉันสระอยู่นะที่รัก ให้พวกนายยืนดูอะไรอยู่ริมน้ำนะเห็นอะไรอ่ะจะเล่นน้ำเหรอลงไปเลยสิลงไปเลยนายสมควรลงไปแช่เลยไปไป อาบน้ำซะบ้างก็ดีนะลงน้ำไปเลยไป
ฉันตัดสินใจอยู่เว้ยถ้าฉันลงไปนี่มันความเหม็นของฉันน่าจะหายไปอะนะ
นายคิดถูกแล้วพวกงั้นเราลงน้ำกันดีกว่าไหมไปเลยนี่ว้าวเย็นสดชื่นความเหม็นจงหายไปอมเพียง โอ้ดูบนนี่มันต้นไม้ต้นนี้มันสูงจังเลยนะมองลงไปที่ไหนก็เห็น
ฉันเบื่อตัวเองเลยต้องไปเข้าฟิตเนสสักหน่อยแล้วหนักท้องมากเลย จะต้องไปฟิตกล้ามท้องสักหน่อยแล้วกล้ามท้องหายไปอดีตเคยหล่อ
เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรวะซ้ายขวามีอะไรวะมันเป็นหลอนๆยังไงไม่รู้อะฉันรู้สึกไม่มั่นใจเลยเพื่อนก็ไม่อยู่ มีอะไรหรือเปล่าแถวเนี้ยกลัวจังเลยรู้สึกไม่มั่นใจเลยฉันหลอนหรือเปล่าว่าได้เห็นภาพหลอน เล่นไปเยอะ ดูซ้ายดูขวาให้ฉันบ้างก็ได้นะพวกจิกอย่างเดียวเรื่องกินนี่เร็วมากเลยกลัวแต่ไม่ได้กินดูลาดลาวด้วย อาหารแถวนี้วันก่อนมันมีเยอะเดี๋ยวนี้มันไปไหนหมดวะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันพวกแต่ก่อนมันมีเยอะๆแถวเนี้ย มันต้องมีตัวอะไรมาขโมยกินแน่นอนเลยดูลาดลาวดีๆนะพวกมันต้องมีอะไรมาแถวๆนี้แน่นอนเลยอาหารของเราแต่ก่อนมันเยอะอยู่มันไม่มีเดี๋ยวนี้ดูสิจิกๆดูก็ไม่มี <laughs> ก็ฉันนี่แหละไปขโมยกินนี่ฉันกินอิ่มแล้วยืนชมวิวเนี่ยอาหารพวกไก่พวกนั้นนะฉันหาอาหารนกไม่ได้ต้องกินอาหารไก่เพื่อความอยู่รอดไม่สน
ว้าวข้างล่างมีปลาข้างล่างมีปลาฉันเห็นมีปลามีปลาอะไรวะเนี่ยดูชัดๆที่ปลาอะไรไม่รู้โอ้ว้าวเย็นเย็นเย็นหัวจังเลยร้อน
ชูตูดขึ้นฟ้าเลยดิ ไม่มีอะไรกินกินต้นไม้นี่ล่ะ มีอะไรอยู่ในนี้โอ้มันมีอาหารนี่อยู่ในรูนี่เนี่ยไม่ใช่อะไร <laughs> อาหารฉันเองฉันหามาไว้
เฮ้ยเพื่อนนายเห็นอะไรอยู่ทางนู้นหรือเปล่า
อะไรวะพวกไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่รู้สิมองไปทางนู้นฉันรู้สึกว่าเห็นมีอะไรสักอย่าง
เอาจมูกไปใส่หัวฉันทำไมอ่ะฉันแค่กลิ่นนายอ่ะมันอยู่ตรงนี้มันได้กลิ่นตุๆนิดนึง ฉันว่านายต้องไปอาบน้ำบ้างนะ
นายก็เหมือนกันนะ
ฉันกินเยอะเกินไปหรือเปล่าว่าแต่ก่อนมีซิกแพคหุ่นดีกว่านี้เดี๋ยวนี้รู้สึกหนักตัวไปไหนมาไหนยาก น้ำหนักขึ้นหรือเปล่าวะ หิวอีกแล้วหาอะไรกินดีกว่าขี้เกียจเดินมากเลยเดินไปไหนก็ไม่มีอาหารงั้นหากินอยู่ที่เดิมนี่แหละอยู่ในนี้มันต้องมีอยู่ข้างล่างลึกๆนู่นน่ะไม่มีอะไรกินเลยเดินไปเดินมาเมื่อยขาจิ้มหายเลยนอนกินตรงนี้ดีกว่าโอ้แล้วก็ขันด้วยจิกกินแถวนี้แหละกินอะไรก็กินไปกินดินกินดอนไป เหนื่อยมากเลยเมื่อยขามากเลย เดินมา3 วันละไม่เห็นมีอะไรเลยอยู่ตรงนี้แหละ ความแข็งแรงของปากฉันนี่ฉันจะจิกต้นไม้โชว์สเต็ปให้ดูนี่สุดยอดไหมล่ะ